สวัสดีครับ มาพบกับช่อง TamUbon คนศรีสะเกษ มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่บ้านเด้อพี่น้อง พากันเฮ็ดอาหารกินแลง แฟนเพิ่นเพิ่งเลิกงานมาว่างหันนี่ครับ ออกไป
เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้มีตำบักกอ ขั่วไก่กับไข่เจียวครับ
ผู้ใดเป็นเชฟ
ผมคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นเชฟบ่เคยได้เป็นคนกินจักเทื่อดอก
ขอเป็นคนนั่งกินเด้อค่ะ
ไปกันครับ ไปเบิ่งตอนเฮ็ดอาหารกัน
หนังอ่ะเขายิงเลย
ไปกันครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ชินกล้องเด้อพี่น้อง ยังเขินๆอยู่ครับผม นี่จะพาแฟนเฮ็ดอาหารกินครับ กินแลง ฝนก็ตกออกไปตลาดก็บ่ได้ ว่าสิไปหาซื้อแนวกินแซ่บๆมาสู่เพิ่นกิน เฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะครับ มีหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะครับผม ไปกันครับ โอ้ มีคนเฮ็ดให้กินอยู่ครับผม พี่น้อง
หาวัตถุดิบซื่อๆดอก
มีหยังในตู้เนี่ยครับ ออกไปไสบ่ได้ครับพี่น้อง ฝนก็ตกนี่ มีหยังแหน่ครับคุณกิ๊ก
มีไก่ มีใบกะเพรา มาเฮ็ดเมนูหยังเกาะ
นี่ตำบักหุ่ง ขั่วไก่กับไข่เจียวก็พอแล้วเนาะครับ กินอาหารบ้านๆแหน่ ได้แล้วบ่ครับคุณกิ๊กวัตถุดิบครับ
อยู่แค่เลยค่ะ
โอ้ เพิ่นว่าได้แล้วเด้อครับนี่ เตรียมทำกับข้าวกัน
เห็นหมดเลย แนวสิ่งสกปรก
กินตำบักหุ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง กินข้าวนำกันมื้อนี้ กินข้าวนอกบ้านบ่ได้ครับ ฝนตก
ตะไคร้มันก็สดอยู่
นี่ก็คือเครื่องเฮาสิ เฮ็ดแนวกินครับ นี่แม่นเครื่อง เฮ็ดไก่ นี่แม่นตำบักหุ่ง นี่คือไก่ครับ
อ่ะ
โอ้คนหน่อยมาเล่นบ้าน ไส สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ น้องภูมิ
กินเบิดแล้วนะหนม
มันคือหยังครับนี่
น้ำตาลปี๊บค่ะเอาใส่ หม
มันหวานมันหูวานกินแล้วเถอะ
แล้วก็ตำบักหุ่ง
มันเป็นขี้มูก
ไปอีกปะ
แซ่บบ่ภูมิ
ตอนมาไต
แซ่บบ่ลูก
เอาตอนมาไต
แซ่บ
อร่อยมากจังสิภูมิภูมิ
มันสิเบิ่งกล่อง
ภูมินี่เอายกนิ้วโป้นั่ง
โอ้
อร่อยมากยกนิ้วโป้ อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆว่าสัน
อร่อยจริงๆ พอละ มันสิไอ
อันนี้ปลาจะ ใส่หยังสรุปจะใส่เห็นหยังต้มยำ
อันนี้ เป็นเครื่องตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ ตำมะละกอ
ขึ้นมาแล้ว เลื่อนอ่านมาหาใหม่
อันไก่นี่เปลี่ยนใจแล้วครับว่าจะนึ่งเอาดีกว่าเพราะว่า ค่ำแล้วบ่อยากกินเผ็ดปานใดมันจะแสบท้อง
โอ้ขนม ปกติแล้วอร่อยจริงๆ
เงียนสะเทือน
กินแท้ๆพี่น้องเอ้ย
กินใส่อีหยังเลย
หนึ่งเป็นชิ้นอะ
อืม แม่เพิ่นบ่ทันมา
เรียนเปิด2 ทุ่ม
โอ้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด นั่นน่ะ
ลองยัง
ก็ที่เรา นอน
ว่าจะพัดครับบ่ได้พัดเอาเด้อหนึ่งเอานี่ เดี๋ยวสิบอกวิธีมัดนะครับ
หัวเนาะ
มาแนมไก่มาแนมไก่
มันมาจะไปเอาได้อีบ้า อีบ้าป้าป้าแม่หาพ่อ
นึ่งไก่วันนี้
ไปกินเหล้าป้าอีโม
ซีอิ๊วขาว
มันบ่แม่นแนวเล่นเลยล่ะ โอ้ย
หน่อยหนึ่ง
ของอ้ายเลยน่ะ
บ่เอาตัว
โอ้โหเบิดเลยเดี๋ยว
รถห้าง
อีหยังขับรถห่าง
รถดีครับรถดี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ซอสฝาเขียว ขอแป้งนวดนะครับคุณกิ๊ก โอ้ขาดกล่องนี่เด้อครับตัวนี้นะครับ หมักไก่ครับแซ่บครับพี่น้อง
ใส่ไข่เจ้า
ต่อไปแม่นเฮาสิมาตำเครื่อง สมุนไพรหมักไก่เด้อครับนี่ ตะไคร้ครับ มีข่า มีกระเทียม ใบมะกรูดน้อยนึงครับ เราจะตำประมาณนี้นะครับไม่ต้องละเอียดมาก นี่เป็นใบตะไคร้นะครับ ก่อนใส่ไก่เราต้องใส่ใบตะไคร้ก่อนเพื่อความหอม ครับผม ต้องใส่มะเขือเทศนำ บ่ได้เพื่อหยังไงครับ ความสวยซื่อๆ
หนึ่งมันเท่ากับหนึ่งไว้ถ่ายประมาณ
อย่างมาไทย
เป็นตะกินแห้งค่ะพี่น้อง
มาครับพี่น้อง รอให้มันสุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทำเมนูใหม่ก่อน
ครัวกะ ครัวกะสิหกแน่เด้อค่ะ
บ้านๆครับพี่น้อง เห็ดวิธีบ้านๆตามรอยบ่น้อยบ่สุกแล้วครับ อยู่ในเมืองก็สร้างครับ ชีวิตก็มักมันนอกคือเก่าแหละครับ ไปครับไปถามเมืองตอน เฮ็ดเมนูใหม่ๆนะครับผม
คอยเอา หมอกันนะ
โอ้ยลืมพี่น้อง ลืมสูตรเด็ด ถ้าได้เขินกองไอ้กองไรโอ้ขอโทษหลายๆครับมาครับนี่คือสูตรเด็ดของหนึ่งไก่นะครับผมนี่ สูตร หนุ่มอุบลคนศรีสะเกษครับสูตรเด็ดนะครับนี่ กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วครับพี่น้อง หอมๆครับ พริกไทยน้ำน้อยหนึ่ง ไปครับ เฮ็ดเมนูใหม่ได้แล้ว ไป อันนี้ก็รอไก่สุกระหว่างรอไก่สุกนะครับ คุณกีเพิ่นก็จะตำน้ำจิ้มไว้กินกับไก่
น้ำจิ้มก็จะเป็นสูตรเปรี้ยวนะคะ
จะเป็นเปรี้ยวหวานครับ
ใส่บักพริก
สูตรเด็ดเพิ่นเลยนั่นนี่
ใส่บักพริกปีบานเฮานะคะ ฟ้าใส่อันนี้ด้วยไหม
ใส่ โอ้สูตรเด็ดจังไดเนาะครับมาถามเฮาอีกแล้วเฮาเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ แซ่บครับแซ่บครับเพิ่นน้ำทาซื่อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนศรีสะเกษเด้อครับพี่น้อง
พอแล้วพริกพอแล้วมันเผ็ดโพด
พอแล้วบ่อ๋อโอ้ กำลัง
เขิน
เขินกล้องก็ใส่อีกพี่น้องเอ้ย
นั่น
โอ้ขอโทษขอโทษจ้าขอโทษ
ยังว่าเศร้าอีกอยู่
ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง คนเมือง ยอดผู้ติดตามน่ะน่าจะผ่านแล้วครับเหลือแค่ชั่วโมงครับ
อันนี้น้ำจิ้มกินกับไก่เนาะ
แม่น นี่ก็เป็นน้ำจิ้มกินกับไก่ครับ โอ้ ยังครับสุกแล้วสุกแต่วุ้นเส้น รอก่อนนะครับ
ใส่หยังครับนี่
ใส่น้ำตาลค่ะ รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเข้ม มี3รสชาติขอเขียงเนี่ย
มัน ก็สิมีแต่หวานนี่ล่ะ
ขอเขียงเนี่ย
จ้าจ้า ซอยเพิ่นนะครับ
เขียงสู่ เขียงสู่กับ
พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเด้อ เว้าบ่เก่งครับพี่น้อง การกระทำนี่คักโพด เฮ็ดได้ซุอย่าง แต่การเว้าการคุยก็บ่ค่อยได้เว้าปานใดครับ เสร็จแล้วบ่ครับน้ำจิ้มคุณกิ๊ก
ชิมก่อนเด้อค่ะ
โอ้ มากินนำกันเด้อครับมื้อนี้ฝนตกออกไปไสก็บ่ได้ ตกหนักตกคักตกแน่ คลิปก็บ่ได้ออกไปถ่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดงานเบิดมื้อครับ เฮ็ดจั่งใดดอกนี่ ใส่เสร็จแล้วบ่ครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยตาแซ่บมากเลยพี่น้อง ไป เบิ่งครับ เฮาก็มาเบิ่งหม้อไก่ครับไก่ก็จะสุกแล้ว แต่ว่าแม่นแนวสุกก่อนคือวุ้นเส้นครับนี่ เราต้องเอาวุ้นเส้นออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเละ ตักวุ้นเส้นออกแล้วก็รอไก่สุกพี่น้อง โอ้นิ่มครับเป็นตาแซ่บคัก เบิ่งพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวรอไก่สุกก่อน
ได้ค่ะ
โอ้ยแป้งนัวนี่คัดกล้องได้ก่อนบ่ครับนี่แป้งนัวนี่ เสียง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 
โอเค
FC เนี่ย
ค่ะ
อีกอีกอีก
พอแล้ว
อีกน้อยอีกน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งก็เอา พอแล้วล่ะครับอย่าใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย
เสียดายเสียหลาย
บ่ใส่ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับคนงามเฮ็ดนี่ ฝากช่องนี้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่
ต่อไปน้ำตาลปี๊บนะ
FC คอมเมนต์ว่าเพิ่นบ่ยิ้มเลย เพิ่นยิ้มอยู่ครับ เพิ่นก็เขินกล้องแหน่น้อยหนึ่ง เมื่อคืนไปเมืองงานแห่เทียนพุ่นว่า FC ว่าโอ้
ยองจะคล้องอีกแล้ว
ก็ญ้องแหน่ล่ะเนาะเมียเราเนาะโอ้ <laughs> ก็ให้ญ้องแหน่ อันนี้แม่นเฮ็ดหยังครับนี่
ไข่ทอด
บ้านเพิ่นเอิ้นไข่ทอดเด้อครับนี่ บ้านผมเรียกไข่เจียว โอ้ย ไข่เจียวสุรินทร์คือเป็นตาแซ่บนะครับนี่
ซิมด้วยค่ะซิมก่อน
แซ่บบ่ครับ โอ้แซ่บมากครับนี่
แซ่บมาก
บ่แซ่บก็ไปหาหมอเด้อพี่น้องเพิ่นว่า แม่นใส่หยังครับนั่น
หอมเปรย์ค่ะ
ผักใบเลื่อย
ล้างก่อน
สุรินทร์เพิ่นว่า บ่แซ่บก็แซ่บบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกออกไปไสก็บ่ได้ นี่ล่ะครับเฮ็ดวิถีบ้านๆนี่ล่ะ กินแนวบ้านๆนี่ล่ะครับ มึงตำบักกอกคุณกิ๊ก
แล้วนะคะ ส้มตำของมื้อนี้
เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู โอ้ย ตำบักกอให้กว่าภัตตาคารครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับมักกุดปิกมึงนี่แหละ ตำบักหุ่งแซ่บ เอายกให้มั่งนะยกให้พี่น้องมั่งนะค่ะ
มากินนำกันค่ะ
เรียนเชิญครับผม FC ทุกท่าน กินข้าวด้วยกัน นะครับสุกแล้วครับพี่น้องไก่ มึงเลยครับ โอ้ ไก่สุกแล้วครับผม ไปกันครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ไป
สั่งเลย
ใช่ครับพี่น้องกินข้าวนำกันนี่ก็คืออาหารของเฮาครับแลงนี้
นะคะเอาช้อนมา
มีของในตู้ครับ
คนนี้ก็ย่านย่านกล่องมานั่งเลย
ไปตลาดก็บ่ได้ฝนก็ตก กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง นั่งก่อนค่อยว่า
อยากเปิดช่องแล้วนี่ บ่าวสุรินทร์คนอุบล
ไม่ค่อย สองมาสองเอา
มาพี่น้องกินนำกันครับ
เดี๋ยวนี้ก็ดีเลย
มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน
แหนมหนึ่งไก่ตำบักหุ่งแบบบ้านๆนี่แหละครับผม
ขอบคุณกันนะครับ แต่บ่
เกี่ยวกับป่วยยังวะ
กินได้บ่นี่
บ่แซ่บกับป่วยเพิ่นว่าครับ
ฮะ
ฉีดยาเลย
บ่ยานนะ
อ๋อ ปกเลย ไม่ปกเลย
ขออนุญาตใส่มือนะคะ
เก็บไม่จำขาสั่นเลย
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ครับ ไก่นุ่มๆน้ำจิ้มเยิ้มๆ ครับครับผม สูตรเด็ดครับ ใครมาเที่ยวที่คนใดมาเที่ยวมาเหรียญน้ำกับบอกได้ครับเดี๋ยวจะไปเฮ็ดให้กิน
หอนแห้ง
เติมน้ำซุปไก่พี่น้อง ทานสดนะครับราดเขาได้อย่างเดียว ตำบักหุ่งคุณกิ๊กครับ ครับ
เบิ่งจากลักษณะการกินเด้อค่ะ มีแต่ผู้แบบ อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดตัวอย่าง ตำมะกอกกับเผ็ดแจ่วกับเผ็ด แต่ก็แซ่บ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเด้อพี่น้องยังขาดอุปกรณ์เสริมอยู่ครับ ไม่ยังบ่ทันได้มี คนใหม่ช่องใหม่อุปกรณ์ใหม่ครับ แต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปก่อนช่วงนี้
ลงขึ้นเลย
คลิปน่าจะลงเดึกแน่เด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเบิ่งเด้อยามคืนเบิ่งตอนเช้าเอา มันสิหิวข้าว นะพี่น้องครับผมก็ได้กินข้าวอิ่มแล้วเด้อครับพี่น้องสิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้ว มื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆครับกินข้าวกับ ครอบครัวกับน้องๆนี่ก็แม่นแฟนนี่ก็น้องนี่ก็ เพื่อนมาจากสุรินทร์ครับมาเฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะ ฝนเซาตกแล้วเพิ่นก็เลยมา ก็ฝากช่อง TamUbon คนสีเกดแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องก็ รอแต่ชั่วโมงครับจะผ่าน ฝาก FC ทุกท่าน ดันซอยแน่ครับ ไป
จั่งใดก็กดติดตามไว้เด้อค่ะ เดี๋ยว คลิปหน้าก็ อาจจะได้มาเฮ็ดแนวกินให้เบิ่งอีกนะคะ
แม่นครับเฮ็ดงานน่าจะบ่ได้ไปไสครับน่าจะได้เฮ็ดแต่แนวกินล่ะช่วงนี้ เอาไว้เจอคลิปยาวๆที่ว่า ไปบ้านบ่าวสุกบ้านไว้พุ่นล่ะครับข้ามฝั่งลาว ก็ สิได้อำลาพี่น้องแล้วเด้อครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอา